เพื่อนค่ะ อันนี้คือชิเซโด้เขาจะเรียกว่าอัลติมูน อัลติมูนตัวนี้ค่ะ มันเหมือนคล้ายๆ ล้อมาจากชื่อคำว่า Ultimate Ultima แล้วก็ Immune ก็คือระบบภูมิคุ้มกันปกภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรา ตัวนี้เขาคุ้มกันอะไร คุ้มกันความแก่ คือเป็นตัวที่ anti aging ลดริ้วรอยผิวเรียบเนียน คือตัวนี้ดีมากและปรับผิวขาวกระจ่างใส ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Life Blood คือมันเป็นเหมือนเป็นชื่อ signature ของสูตรเขาอะค่ะ เป็นสูตร Life Blood Technology แล้วตัวนี้ช่วยฟื้นบำรุงผิวได้อย่างดีมากเลย ไซส์นี้คือไซส์ 10 ml ราคา 390 บาท เป็นตัวที่บิวอะจะใช้ทาเป็นเหมือนเขาเรียกไงเป็น pre serum สมมติเรามีเซรั่มเอสเต้เซรั่มลังโคม บิวจะทาตัวนี้ก่อน แล้วตัวนี้ทาปุ๊บนะ ซึมเข้าผิวไวมาก คือดีมาก คือไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวแบบ perfect เลย ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่บิวชอบมากและน่ารักสุดๆเลยนะคะ ใครสนใจจัดไปเลยจ้า